สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ลุงหลานสิมากินหมูบักนาวด้วยครับ ภาษาไทยเอิ้นหมูมะนาวนะบ้านเฮาเอิ้นหมูมะนาวครับ ลุงหลานใส่เนื้อสันในหมูเนาะ สันในหมูมันสินิ่มนะ ลวกน้ำร้อนแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มครับ ราดเล่มมันนี่ ราดเข้าไปโอ้ยน้ำลายไหล ขาดอย่างเดียวเมนูนี่เป็นเมนูกับแกล้มครับน่าสิเป็นกับแกล้มเนาะ ลุงราดเข้าไปเลย ผักก็มีแตงกวาครับ มะละ แล้วก็ ยอดมะพร้าวอ่อนครับ ลุยเลยเนาะน้ำลายไหลแล้วบ่เว้าโดนนะ ขออนุญาตใส่มือกินเด้อครับเด้อ ครับ ก็สิสู้ความเผ็ดได้บ่ทันนะครับมื้อนี้ พริกเผ็ดโพด วิธีการเฮ็ดหมูมะนาวให้เฮาเลือกเอาครับบางคนเราจะมักเนาะ เลือกเนื้อหมูมาอาจจะใช้สันนอก หมูสันนอกก็ได้หมูสันในก็ได้ เนื้อสะโพกก็ได้ครับผมเนื้อแดงก็ได้ครับแล้วแต่มัก แต่ลุงหลานเอาเนื้อสันในมันมา เนื้อหมูสันในเนาะมันสินุ่มนะ เอาเปรี้ยวบีบมะนาวใส่อีกนิดนึง บ่แม่นกับข้าวครับ เป็นกับแกล้ม แกล้มเบียร์แกล้มเหล้าโอ้เข้าจัดเข้ากัน เอ้าก็ตัวตกต้องเนาะ อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกเด้ออย่าเพิ่งตกเด้อ กำลังกินครับฝนตกพอดีอยากกินมึง โอ้ย ฝนตกใช่จังไงเนาะ เดี๋ยวบอกเองหน่อยก่อน กำลังสิแซ่บๆฝนตกนะครับ คือบ่ไปตกหม่องเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้น อันนี้แซ่บดี ยอดมะพร้าวอ่อน เข้ากันขนาดเลย บางหันฝนตกมาเม็ดใหญ่ครับ ส่วนการเฮ็ดน้ำจิ้มมาราดหมูบักนาวบ่มีหยังครับ พริกขี้หนูกระเทียมรากผักชี ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วน้ำบักนาวครับ มักรสใดรสเอาเลย เจ้าที่บ่มีแนวแกะ แซ่บ กินก็ยอดบักพร้าวอ่อนนี่เข้ากันขนาดเลย กรอบๆหวานๆ วันนั้นคือส่วนที่ตก <laughs> ตกถึงหัวหลานด้วย แซ่บ ขาดอย่างเดียว <coughs> บ่มีแนวแก่ ถ้ามีแนวแก่เนี่ยโอ้สุดยอดเลย หลายโพดอาจสิบ่หมดเด้อเพื่อนๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออสิเนาะนั่งล้อมวงกันเนาะโอ้ย เล่นน้ำสีทองๆลงมา ต้นแก้วกัน ข้อดีอย่างหนึ่ง ที่ใส่เนื้อหมูสันในมันนุ่มดี มันนุ่มครับ เวลาลวกจะลวกสุกหลาย ให้มันสัก 60% เนาะ สุกมันจะแข็ง หมูมะนาว กินกับ กะหล่ำเอ้ย มะระก็ได้ แตงก็ได้ครับ หรือสิเป็นเนี่ย คะน้าเฮาปอกเอาแต่ทั้งต้นเนาะไปแช่น้ำแข็งนะคือกรอบดี ฝนแหล่มาแล้ว แหล่เอ็นมาเลย โอ้บ่ไปตกหม้องเขาเห็นน่ะ แต่ งานว่าขาดอย่างเดียวคือว่าเนี่ยขาดน้ำ มะระขมๆ หล่อมือเลยวันนี้ ฟ้ามืดมาเลยครับเลย ฝนสิมา แซ่บ แซ่บแฮง